สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง นะฮะ วันนี้มาถึงแล้วนะครับ นี่นะฮะ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
ครับผม
ครับ
แนะนำร้านหน่อย
ครับผมร้านสามชอการช่างครับอู่ต่อรถแห่ท่าตูมครับผม
สามชอกันนะ ท่าตูมสุรินทร์นะฮะ
ครับผม
นี่นะครับ
ครับทำงานเหล็กงานสแตนเลสทุกชนิดครับ
นี่นะฮะท่านไหนสนใจนะฮะเบอร์นี้เลยเด้อ นี่นะฮะบรรยากาศ วันนี้ฮะวันนี้ทีมงานเราเอาตู้มาลง นี่นะฮะมาดู
เหยียบเชือกก่อน
สภาพตู้ เรามาลงที่นี่12 ใบ เปิดทำนานแล้วบ่พี่
นานแล้วครับเปิดมาได้10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
ครับผม ทำเกี่ยวกับพวกเหล็กดัดโครงหลังคา ประตูม้วนประตูเลื่อนงานสแตนเลสทุกอย่างเลยครับ
ครับ
ครับ
ทีมงาน
ไอ้ตัวนั้นเรามันต้องตัดลง
ขนครับขนอย่างเดียว โอ้ ใบเล็กจริงพี่น้อง
โอ้หนัก
ดูการยกฮะดูการยก
กลับบ้านไปปวดหลังแน่นอน
ปวดเอวเลย ตกดึกมาเมียถามว่าไปทำอะไรมา นะ วันนี้อยู่ที่ท่าตูมสุรินทร์ครับผม
สวยมากครับ
เทอร์โบ118ตัวท็อปนะฮะ
ได้อีกใบนะ ได้ครับ
น่าจะได้นะ
โอเคครับ
เอ้ย
มองอยู่มองอยู่
นะ วันนี้อยู่ที่ท่าตูมสุรินทร์ครับผม
สวยมากครับ
เทอร์โบ118ตัวท็อปนะฮะ
ได้อีกใบนะ ได้ครับ
น่าจะได้นะ
โอเคครับ
น่าจะได้นะ
โอเคครับ
เอ้ย
มองอยู่มองอยู่
<laughs> อันนี้12ใบครับผม ลงตัว
ร้อน
ร้อนๆยังเหม็นสีอยู่เลยนะพี่ <laughs>